อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนั้นแหละคือคลิปแรกที่เริ่มมาเลยแต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำต่อเนื่องนะ
อ่าฮะ อืม
พอทำไปอีกคลิปนึงเนี่ยแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าคลิปอะไรผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าจริงจังเนี่ยต้องไม่ใช่วิธีการนี้
อืม
ถ้าจริงจัง
กลับไปวางแผนอีก
ถ้าจริงจังหมายความว่าถ้าเกิดเราจะยึดการทำ
จริงจัง
YouTube จริงจังแบบเป็นอาชีพเลยอ่ะต้อง
ใช่ ใช่ ใช่
อ่า
ไม่ใช่วิธีการถ่ายอะไรแบบนี้
อ่า
ใช่ต้องมีวิธีการเรียงไทม์ไลน์หรือว่าจัดระบบมัน
อ้าวไม่ใช่แบบว่าอยากจะทำอะไรก็ถ่ายไปอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
เออ
มีสิทธิ์เป็นไปได้แต่ว่าไม่ใช่วิธีการผม
อ๋อ
เอาอย่างนี้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อันนี้ คือทำได้ไหมได้
ได้
อ่าอ่า
คิดอะไรทำก็ทำไปอันนี้ไม่ผิดแต่
ทำไป
อ่าฮะอ่าฮะ
ว่าวิธีการผมต้องไม่ใช่แบบนั้น
อ๋อ
เออ
ผม
เป็นอย่างนี้
แล้วของอ้วนอ่ะ
ถามถึงตอนไหนเนี่ย
ไอที่พอเขาชวน
อ๋อ
แล้วพอเขาแบบพอเขามีไอเดีย1
อ๋อ
2 3 4แล้วตอนนั้นเรารู้สึกไง
คือเราเล่นด้วยกันอยู่แล้วเราเล่นดนตรีด้วยกัน
อ่าอ่าอ่า
แล้วผมมีกล้องใช่ป่ะ
ได้ใช่
อ่า
ทีนี้ก็แบบ เราไม่เคยเราถ่ายวิดีโอไม่เป็นนะพี่
เอ้าเหรอ
ผมถ่ายแต่รูป
คุณไม่ใช่ตากล้องอยู่แล้วเงี้ยนะ
ภาพนิ่ง
ไม่ใช่ผมชอบถ่ายรูปเฉย
อ๋อเหรอ
คือมีกล้องอ่ะมีกล้องเป็นงานอดิเรกเพื่อถ่ายนู่นถ่ายนี่
ๆ ถ่ายรูปเล่น
ที่แบบนี้
โอ้ยบ้ากามแล้วตะปิดเนี่ย เนี่ยเด็ก
คนดูจะได้อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวนะผมไม่ต้องพูดแล้วเด็กรู้แล้ว
เด็กรู้แล้วเออ
รู้แล้ว รู้แล้ว
เด็กรู้แล้ว
เด็กบ้ากามแล้ว
รู้แล้ว
เพราะผม
พี่อ้นบอกว่าพี่อ้นน่ะแค่ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปผมชอบถ่ายรูปแล้วก็
แค่ถ่ายรูป
อ่า
เลยแบบเฮ้ยลองเด็กแต่ผมบอกแล้วเฮ้ย กูไม่เป็นเหมือนกันนะ
อ๋
ไม่
คือแบบ
อ
แบน
ผมไม่เป็นแล้วผมไม่มีวิธีการผมไม่ได้เรียนนิเทศหรือเรียนอะไรมานั้นผมขอทำในวิธีการที่ผมเข้าใจไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้ามีอะไรให้มันบอก
อ๋อ
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ได้อันนี้ไม่ได้
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ค่อยเรียนรู้ไป
ทุกวันนี้ก็เป็นอย่างเงี้ย
นี่เห็นป่ะดูไม่ค่อยรู้เรื่อง
เฮ้ย
ไม่แต่ว่า
เหี้ยน้ำตาไหลเลยกู
ขอกระโดดข้ามมานิดนึงณวันนี้ถ้าเราดูBANGKOKCIAGAมันกลายเป็นมุมกล้องของคุณไปแล้วนะ
ใช่
มันกลายเป็นมุมกล้องที่มันอ่ะกูพูดที่
โคตรเรียวนะพี่
พี่เชื่อป่าวว่า
แบบ
สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะไม่เกิดจากที่ผมไม่รู้แล้วผมขอลองผมต้องบอกเพื่อนก่อนว่าไอ้นี่มันเป็นคนตัดไง
อ่าฮะ
มันก็บอกไอ้เหี้ยทำไมมุมนี้แม่งแบบงงๆวะพี่มันได้ป่าวะบอกเฮ้ยกูขอลองสักแบบ10-20
เออ
อันก่อนแล้วกัน
คือกว่าเมื่อกี้ที่พี่ปีจะบอกว่าแม่งกลายเป็นมุมกล้องของคุณเนี่ย
เออ
แม่งต้องผ่านการแก้ไขแบบเยอะมากอ่ะอย่างเช่นแบบว่าไอ้นี่ถ่ายไม่ได้มาใช่ไหมผมตัด
อ๋อ อ่า
แล้วผมก็ต้องเข้าใจด้วยว่าโอเคไอ้เนี่ยไม่เป็นนะหมายถึงว่าเฟรมมุมกล้องไม่ใช่
ไม่ใช่มืออาชีพ
แบบฉบับ
อ่าอ่า
ไม่ใช่ ไม่ได้ถูกตำรามากกว่า
ไม่ใช่ถูกตำราไม่ใช่แบบ
อ่าอ่าอ่า
โอเคโอเคโอเค
ฉบับ
อ่าอ่า
โอเค
ผมก็บอกว่าอย่างเงี้ยได้แต่แก้ให้หน่อยนิดนึง
อ่
อืม
มี ผมก็เลยแก้ด้วยการที่สมมติว่าถ้าผมมีเฟรมอยู่แล้วไปถ่ายที่นี่ผมขอแค่10ภาพนอกนั้นมึงถ่ายมาเลย
ครับ
อ่า
เพื่อที่จะมีล็อกของมัน
อ๋อ
10 footage ที่ผมใช้ได้
มี frame standard
อ่า
แต่ที่เหลือเป็นอารมณ์ scene ล้วนๆ
อารมณ์ของมึงอ่ะแบบอาจจะใช่ไม่ใช่แล้วแต่ละเอามาเสริมกัน
อ่าอ่าอ่า
มันหูผ่านการแบบ โอ้โห develop มาเยอะ
โอเคโอเค
เยอะมากเลย
โอเค
แล้วแต่ละครั้งเนี่ยที่มึง
อย่างที่บอกว่าไอเนี่ยมันไม่มีกรอบถูกไหมพี่
ครับ
อ่า
แต่ถ้าสองคนไม่มีกรอบเลยเนี่ยกว่าจะเจอเนี่ยเละ
เละ
อ๋อ
ผมอาจจะเป็นคนที่มีกรอบอยู่ในหัวอยู่แล้ว
อือฮึ
ว่าอันเนี้ยคือได้อันเนี้ยคือไม่ได้
อืม
อืม
มั่วมาเลยเดี๋ยวผมจะบอกว่าอันเนี้ยได้หรือไม่ได้
ครับ
คำว่าได้หรือไม่ได้ของอีฟอะคือบทเรียนที่เรียนมาหรือว่ากรอบที่เราสร้างมาตรฐานของเราขึ้นมาเอง
มันสมมุติว่าถ้าเรียนมาพี่หรือว่าเราศึกษามาแล้วมันจะมีเซนส์ของเราด้วยอย่างเช่นแบบว่าเราชอบแนวเนี้ย
อ่า
อ่าฮะ
เราจะเห็นแล้วว่าภาพอันนี้เก็บไว้ได้
อ๋อ
คืออย่างเงี้ยมันจะบอกไม่ได้จริงๆพี่ว่าไหนได้หรือไม่ได้แต่ว่ามันเหมือนเซนส์ของเราว่าภาพเนี้ยเอาภาพเนี้ยไม่เอา
อ่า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 
อ่า
มีภาพในหัวแล้วว่า
มีภาพในหัวแล้ว
รายการกูต้องถ่ายออกมาเป็นแบบเนี้ย
ใช่
แล้วพอคนนี้ก็ถ่ายมาปั๊บอันนี้คือได้
อันนี้คือได้
ได้
อ๋อต้องเป็นแบบนี้นะสำหรับ
ใช่ครับ
คือด้วย
ทาง
ได้ไม่ได้
ความที่ทำงานสองคนปุ๊บผมจะให้นี่มันจะเป็นเฮด
เออ
มากกว่าเป็นคนตัดสินใจภาพรวมใหญ่
ภาพรวม
อ่าฮะ
ๆเวลาทำอะไรมาเฮ้ยเชื่อพี่อันนี้แม่งต้องแก้เป็นอันนี้ว่ะ ต้องเปลี่ยนภาพเปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่คือเราต้องรับฟังกันแบบเฮียไม่เปลี่ยนหรอกนี่คือตัวกูก็ไม่ได้อีก
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเขียนแต่วันแรกเลยผมบอกผมขอดูทั้งหมดเลยนะภาพรวมเลยเพราะว่าถ้าสองคนอ่ะยาก
อืม
อ๋อเป็นเฮดคนเดียวเลย
ผมขอดูหมดเลย
เป็นเทสคนเดียว
แล้วเดี๋ยวแบบปรึกษากัน
อ่า
หลังจากตัดสินใจปุ๊บลองปรึกษากันว่าเฮ้ยเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืมอืม
ไปด้วยกันค่อยๆแก้ไขไปเรื่อยๆอันนี้คือแบบเริ่มนะแต่
อืมอืมอืม
เริ่มต้น
ว่ายังไม่ได้เริ่มวางแผนจริงจังด้วยนะ
ยัง
อ่าอ่าอ่า
เริ่มแบบว่าเฮ้ยดูซิว่าไอ้นี่แนวไหนวะ
อ่
อ่า
เหมื
า
อนมาซ้อมดนตรีแล้วดูกันว่าไอ้
อ่าดูว่าคุกไหน
อ่าอ่า
นี่มันเซนส์ถึงป่ะวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่าคล้ายๆกัน
อย่างเงี้ย
เออ
คล้ายๆกัน